สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมคณะอนุกรรมการสุขภาพจิตจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ 2/2568 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2568 เวลา 13:30 น.สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมคณะอนุกรรมการสุขภาพจิตจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อวางแผนสนับสนุนและผลักดันการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยสุขภาพจิต และนำแผนพัฒนาสุขภาพจิตแห่งชาติไปสู่การปฏิบัติต่อไป โดยมีนายณัชวัน อาณภาส เตชะเสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมปากน้ำชั้น 5 อาคาร 5 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการค่ะ โดยมีนายแพทย์ประภาสผูกดวง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ นางกาญจนาวรรณพาหุน หัวหน้ากลุ่มงานสุขภาพจิตและยาเสพติด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ ผู้แทนปลัดจังหวัดสมุทรปราการ อัยการจังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจากหน่วยงานองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการ บริษัทสาครเคเบิลทีวีจำกัด สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ โรงพยาบาลสมุทรปราการ สถาบันจิตเวชศาสตร์ สมเด็จเจ้าพระยาศูนย์สุขภาพจิตที่ 6 และเจ้าหน้าที่กลุ่มงานสุขภาพจิตและยาเสพติด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะอนุกรรมการ และคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงานสุขภาพจิต เด็กวัยเรียนและวัยรุ่นจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมการประชุมค่ะ โดยมีระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานแจ้งที่ประชุมทราบ รับรองรายงานการประชุมเรื่องเสนอเพื่อทราบ การขึ้นทะเบียนสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด จังหวัดสมุทรปราการ การประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงานสุขภาพจิต เด็กวัยเรียนและวัยรุ่นจังหวัดสมุทรปราการ การประกาศเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าและกัญชา ค่ายศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมภายในจังหวัดสมุทรปราการ และผลการบำบัดผู้ป่วยยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วน ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องเสนอเพื่อพิจารณาศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดสมุทรปราการ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านสุขภาพจิตเด็กวัยเรียนและวัยรุ่น เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการที่กำกับดูแลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ เป็นที่ปรึกษาคณะทำงานและหัวหน้ากลุ่มงานสุขภาพจิตและยาเสพติดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการเป็นเลขานุการค่ะ
ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะเป็นการจัดประชุมเรื่องของคณะอนุกรรมการนะคะสุขภาพจิตค่ะของจังหวัดสมุทรปราการค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเป็นการขับเคลื่อนนะคะการดำเนินงานในเรื่องของงานสุขภาพจิตแล้วก็ยาเสพติดโดยภาคส่วนต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้อง โดยในวันนี้เนี่ยก็จะมี เจ้าภาพหลักเนี่ยก็คือสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยานะคะแล้วก็ศูนย์สุขภาพจิตที่6รวมถึงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการค่ะโดยมีเครือข่ายทั้งหลายๆภาคส่วนที่ร่วมกันไม่ว่าจะในเชิงของทางด้านของฝ่ายความมั่นคงนะคะในเรื่องของทางตำรวจทางปกครองทางท้องถิ่นหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของทางผู้สื่อข่าวค่ะแล้วก็จะมีโรงพยาบาลนะคะแล้วก็สถานบำบัดฟื้นฟูเนี่ยในจังหวัดสมุทรปราการที่จะมาร่วมกันขับเคลื่อนในเรื่องของการดำเนินงานซึ่งการประชุมในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการประชุมคณะอนุกรรมการในครั้งที่2ของปี 2568 เพื่อที่เราจะได้สรุปผลการดำเนินงานตลอดปีที่ผ่านมาแล้วก็จะเป็นการวางแผนในเรื่องของการขับเคลื่อนงานสุขภาพจิตและก็ยาเสพติดในปี 2569 ต่อไปด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ